แรงนี่อภิมหานะครับผมโคตรเหลือนะครับบอกเลยว่าโคตรเหลือ สำหรับ180นะผม180วินหน้า7นิ้ววินหลัง6นิ้วนะครับบอกเลยว่าแรงเหลือนะครับ ได้เวลาแล้วครับเพื่อนๆนี่นะครับผมไป เดี๋ยวจะพาไปลองวิ่งหลังถนนนะครับนี่เลย ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งวันแรกนะครับไปวิ่งดูแล้วก็สังเกตอาการหอบนะครับหอบ แปลกๆนะครับผมแต่ผมคิดว่าอาการไม่ปกตินะครับหอบแบบนี้นี่เพราะว่าปกติส่วนมากเห็น180ของคนอื่นนี่มันจะเดินเสมอนะครับแต่ว่าของผมตัวนี้นี่คือ มันจะดังยังไงล่ะ ตึกตึกตึ้งแล้วก็เบาลงแล้วก็ตึกตึกตึ้งแบบคล้ายๆแบบขากาวนามันรั้งหรืออะไรสักอย่างนะครับผม ก็ ลองไปขับดูนะครับเผื่อว่ามันอาจจะหายเนาะไปก็ขอติดเครื่องก่อนนะครับผม ไป ไปนะครับ ฮะ ยังเดี๋ยวกลับมาจากนู่นก่อน เนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยน รอบสายพานดูนะครับผมก็ รอบนี้เหลือมากนะครับผมเมื่อกี้นี่มาสุดคันเร่งแล้วนะเพื่อนๆก็ รอบเขาจะกักๆเอาไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะลองดูแบบนี้หน่อย ต้องดับเครื่องก่อนไหมล่ะ เดี๋ยวผมขอดับเครื่องก่อนนะครับ รอบมาเมื่อกี้นี้คือเหลือมากนะครับหน้า6หลัง7นี่แต่ว่า เขาจะไม่เร็วนะครับเมื่อกี้นี้มาสุดคันเร่งแล้วนะแต่ว่าเหมือนกับว่า ยังไงล่ะเขากักเอาไว้นะครับกักแรงเอาไว้ โอ้สายพานไม่ตึงนะครับผม ไม่ได้นะครับโอ้ กะว่าใส่หน้า7หลัง6นะครับผม สายพาน70มากับลีโอเน่นะครับ73ก็ ผัดเป้านะครับ สายพานไม่ตึงนะครับผม ต้องดึงเอาเหรอ น่าจะดึงได้มั้งก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะลองดูไม่รู้จะหลุดหรือเปล่านะครับผมไป จะดึงเอานะครับสายพานจับชนะหรือเปล่าเนาะบัดนี้ เดี๋ยวขอติดเครื่องแป๊บนึงนะครับ ไป หน้า7หลัง6นะครับ ออกตัวเกียร์2เลยนะครับ โอ้ออกตัวเกียร์2นี่ก็ชิวๆเหมือนกันนะ โอ้ โอ้ยเพื่อนเลย แรงนี่เหลือมากนะผมหน้า7หลัง6นี่ แรงยังแบบเหมือนกับไม่ได้ใช้เลยนะ เนี่ยนะผม เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะผม โอ้ อ๋อเบรกลากล้อนะครับ นี่นะผมโอ้ แรงนี่อภิมหานะครับผมโคตรเหลือนะครับบอกเลยว่าโคตรเหลือ สำหรับ180นะผม180วินหน้า7นิ้ววินหลัง6นิ้วนะครับบอกเลยว่าแรงเหลือนะครับแต่ว่า ผมคงไม่กล้าอัดสุดนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าโครงผมจะขาดน่าจะขาดครึ่งแหละนะครับผมอัดนะ แต่ก็ ถนอมโครงไปก่อนนะครับสงสารเขานะครับโอ้มาเจอยักษ์ใหญ่นะครับผม ZT 180มาเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดูก่อนนะ เขาหายหรือยังนะครับผม เนี่ยยังไม่หายนะครับผม มาเริ่มแล้วนะ เริ่มจะปกติแล้วนะครับผม ไหน โอ้สั่นอย่างกระเจ้าเข้าเลยนะ นี่นะครับผม เบานิ่มนะครับ ZT 180นี่ โอ้ย เดี๋ยวผมลองผ่อนดูอีกดีกว่านะครับว่าจะได้กว่านี้ไหม โอ้ นี่นะผม ได้ประมาณนี้นะแต่ว่าผมปล่อยหางไม่ได้นะผมปล่อยหางไปหางผมมันสายมากเลยนะ เดี๋ยวแรงขึ้นมานิดนึงดีกว่า นี่นะครับ โอ้ใช้ได้นะครับผม หน้า7หลัง6แรงเหลือนะครับใครอยากได้แรงเหลือๆก็แบบเดิมๆนะครับยังเหลือขนาดนี้ถ้าผมเอาไปเกาะสปริงกาวนาสปริงวาล์วแล้วก็ ไหลข้างสักนิดหนึ่งจูนนะครับผมโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับ โอ้แรงใช้ได้นะผมแตกต่างเลยนะแตกต่างจาก150เลยนะครับเพราะว่าได้เพิ่มมาตั้ง3แรงนะครับ นี่มาเดี๋ยวขอเอาอีกครั้งนะครับผมคลิปนี้ให้ดูยาวๆเดี๋ยวผมจะออกตัวเกียร์2ไปเลยนะครับ ไปนะครับ เอานะผมออกตัวเกียร์2นะผม อุ้ย ออกตัวเกียร์2หน้า6หลังเอ้ยหน้า7หลัง6นะครับไม่ธรรมดา เดี๋ยวผมไปลมตรงนี้ก่อนนะครับผม ไปลมข้างนี้ก่อนนะครับ ยางเพิ่งเติมลมมาใหม่นะครับผมยังวิ่งไม่เสมอนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ลองเนาะพาเพื่อนๆมาลองเลยนะครับ ลองเครื่องด้วยลองยางด้วยนะครับยางตัวนี้ซื้อมาใหม่นะครับ แล้วก็กระทะกลางเงา ยางนี้ซื้อมา 2,400 พร้อมยางในนะครับผมซื้อมากับ คนรู้จักนะครับของน้านะครับก็ ถือว่าถูกมากๆนะครับเฉพาะยาง 2,400 ผมก็เอาแล้วนะตัวนี้ได้ ยางในแท้ Bridgestone นะครับยางในแท้2เส้นหมอนรองเขาเรียกอะไรปลอกคอนะครับ ก็แท้อีกมันอันนี้ยังดีเลยเหมือนกันนะครับก็โอ้ ถ้าราคานี้ 3,500 ผมก็กล้าซื้อนะครับ ยางกับยางในเนาะ เอา เปลี่ยนร่องนะครับ ถ้าเราเติมลมไปถูกนะครับรถมันจะวิ่งตรงนะครับสามารถปล่อยมือได้เนาะ นี่นะผม เร่งเครื่องเบามากนะครับ ก็ขึ้นเร็ว กว่า 150นะครับ วินหน้า7หลัง6นี่ถ้า150มันจะขึ้นแต่ว่าขึ้นช้ากว่านี้นะครับตัวนี้ก็ ขึ้นเร็วกว่านะครับ คนขับก็ถามว่าหนักไหมก็ถ้าเราขับนะครับจะไม่หนักเท่าไหร่แต่ถ้าเราผ่อนหรือว่า จะเบรกนะมันจะหนักนะครับ แต่ว่าคงไม่เอาไปไถนาแน่นอนเนาะก็ ไถนาน่าจะไม่ได้นะครับเพราะว่าเครื่องนี้ใหญ่จัดนะครับ หนักมากนะครับ รถมานะครับผม เอาไป โอเคนะผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เลยเอามาจอดที่อู่ก่อนนะครับ โอ้ความรู้สึกนี่ แตกต่างจากยันมาเยอะนะครับแล้วก็ผมก็ไม่เคยชินด้วยนะกับเครื่องคูโบต้านะครับผม ต้นนี่สุดยอดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่กล้าอัดสุดนะผมมาไม่ถึงครึ่งคันเร่งนะเมื่อกี้นะแต่รู้สึกว่าเร็วมากนะครับ แล้วก็สายพานจะหย่อนๆนิดๆด้วยนะ แพ้นะครับสายพานแพ้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ